สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่แถวหลังยโมครับ วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกครับ <laughs> เจอกันหนุ่มสองหล่อ โอ้โห ก็ รถติดมากครับ ก็ ราชดำเนินผมเลยไม่ไป ผมเลี่ยงมาทาง ประตูชุมถนนจอมถนนชุมพลเราก็จะเข้า จอมชุมพลปุ๊บก็จะเข้าจอมพลครับ นี่ก็จะเข้ามาเส้นนี้ครับ อันนี้ก็รถติดแต่น้อยหน่อยถ้าไปเมื่อเมื่อกี้ทางอะไรนะ ทางถนน ถนน ถนนราชดำเนิน จะไปออกอ่าไอทีโรงเรียนเมืองโอ้โห ยาวจนถึงล็อกสองล็อกนะในนี้นะครับฝนตกมากแล้วก็เปิดประกอบกับโรงเรียน อนุบาลโรงเรียนเมืองอสนอาชีวะ แล้วก็สุรนารีกำลังเลิกครับ ตอนนี้เกือบห้าโมงเย็นครับห้าโมงพอดี ก็ฝนตกดา แล้วก็น้ำก็โหงดา <laughs> โหงไม่ว่ามันขังเนาะอันนี้ก็มาถึงนี่แล้วครับ นี่ครับมากับต้นเออรถไม่เคยที่ไหนมีร้านหนึ่งสวยๆครับนี่เขาเรียกว่าร้าน นมอ่านได้ถึงรูปหล่อ
ฮะ
อ่านร้านไหน
นม นมเฉลิมไทย
มันคืออะไรลูก
คือร้านนมครับมันจะมีพวกปังปิ้ง
<laughs> เหรอ
โกโก้นมสดอะไร
แล้วแล้วไทยเคยถามครับเคยมากินไหม
ไม่ ไม่ครับ
ไม่เนาะอาจจะพวกนี่มีนักโรงเรียนกลางคืนแต่กลางคืนเวลาถ่ายถ่ายรูปสวยมากนะอาจารย์ครูขึ้นมาโอเคครับ นี่น้ำก็ยังโหงอยู่ครับฝนตกยามเย็นครับวันนี้วันที่เก้ามิถุนายนหกแปดครับ นี่รีวิวตัวเมืองโคราช อันนี้ก็จะเป็นตึกเก่านี่นี่โอ้ตึกนี่สวยครับนี่ตึกนี่สวย สวยมากครับนี่ นี่สวยเป็นตึกเก่าโบราณครับ สมัยไหนก็ไม่รู้สมัย สมัย สงครามโลกครั้งที่สองสองพันรัชกาลที่แปดมั้งสองพันสี่ร้อย โอเคครับ สวัสดีมีตังใช่ครับอันนี้ครับไปข้างเก่าครับนี่ข้างเก่า อันนี้ก็จะไป อันนี้ก็ ข้างหน้าก็เรียกสี่แยกหัวหมากนะครับ หัวหมาก จักอะไรหมากไม่รู้ทำไมต้องหมากไม่ไม่เข้าใจ ผมก็จะเลี้ยวยังไม่เลี้ยวเนาะต่อไปอีกรอบนึง ใช่ไหมนี่ครับจะพาลูกๆกลับบ้านหลานๆครับ ขี่แก๊ปครับ <laughs> ใช่ครับฮู้ฮู้